สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่โครงการแปลงเกษตรสาธิตนะคะของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดีนะคะสังวรจันทสรราษฎรวิทยานะคะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะตัวดิฉันนะคะนางสาวสายทิพย์ธีรเดชพงศ์นะคะรองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะก็รองสุภรัตน์อินทรสมบูรณ์นะคะรักษาการรองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายปกครองนะคะรองกุญชรัตน์ชัยชนะนะคะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริการค่ะแล้วก็อีกท่านนะคะท่านรองอุเทนวางหานะคะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเนื่องจากเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นเด็กขยายโอกาสนะคะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะหรือว่าชุมชนที่อยู่รอบๆโรงเรียนเราเนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมีอาชีพนะคะค่อนข้างจะหลากหลายนะคะด้วยในขณะนั้นเนี่ย แนวพระราชดำรินะคะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้าที่ได้ให้ แนวคิดเกี่ยวกับในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะคะทางโรงเรียนเองนะคะก็ได้ดำเนินการนะคะนำแนวคิดมาบูรณาการใช้ให้กับเด็กนะคะกับบุคลากรของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดนะคะตรงในแปลงตรงนี้เดี๋ยวให้รองสุภรัตน์พานำชมแล้วกันนะคะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็จะขอแนะนำเรามีพื้นที่โดยรวมประมาณเกือบหนึ่งไร่นะครับแล้วก็จะมีแนวของต้นชะอมรั้วของถั่วพูนะครับที่เราทดลองปลูกในกระถางนะครับไม่ได้ลงดินแล้วก็จะมีในเรื่องของปลูกถั่วลิสงนะครับแล้วก็ฟักทองส่วนหลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นแปลงเกษตรที่เป็นแปลงปลูกผักที่เราปลูกพืชหมุนเวียนสลับกัน ในส่วนของ โรงเรือนนะครับก็จะมี บวบเหลี่ยมนะครับแล้วก็มะเขือเทศที่เราทดลองปลูกอยู่ในตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จดีในส่วนตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือแปลงนาข้าวสาธิตนะครับที่เราได้สาธิตในการทำนาข้าวข้าวที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นข้าวไรเบอรี่นะครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น ค้างของถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ค้างของต้นแตงกวาที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ในส่วนด้านท้ายสุดของแปลงเกษตรนะครับเราก็จะมีโรงเรือนของไก่ไข่นะครับที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็มีจำนวนไก่อยู่ทั้งสิ้นโดยประมาณตอนนี้ก็เกือบเกือบสี่สิบตัวด้วยกันนะครับให้ผลผลิตวันหนึ่งก็ราวๆประมาณยี่สิบฟองด้วยกันนะครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะพวกเรานะคะโรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดีนะคะก็จะขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านมาร่วมกันปลูกผักเนาะเป็นผักสวนครัวนะคะภายในบ้านของท่านเองนะคะหรือว่าภายในที่ทำงานของท่านเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะให้กับประเทศของเราให้กับชุมชนของเราหรือว่าให้กับท้องถิ่นของเรานะคะให้เป็นท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็มีความยั่งยืนสืบไปค่ะ